โรงเรียนสนามบินขอนแก่น ครบรอบ 105 ปีจัดงานวันแม่แห่งชาติ เทิดพระเกียรติพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และถวายผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2568 ที่หอประชุมอาคาร 100 ปีโรงเรียนสนามบินอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น จัดพิธีถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 และกิจกรรมทำบุญโรงเรียนเนื่องในวันครบรอบ 105 ปี และถวายผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา และเพื่อปรับปรุงอาคารหอประชุม 100 ปี โดยมีนายบุญเย็น บัวสงคราม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต 1 เป็นประธานในพิธีมีคณะครูอาจารย์นักเรียนร่วมงาน นายธนวัฒน์ ธนคำมาผู้อำนวยการ เชี่ยวชาญพิเศษ โรงเรียนสนามบินกล่าวว่าสำหรับวันนี้โรงเรียนสนามบินได้จัดงานในครั้งนี้ได้เพื่อถวายอาศิรวาทดุดี และถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในมหามงคลโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 93 พรรษาในวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 และกิจกรรมทำบุญโรงเรียนเนื่องในวันครบรอบ 105 ปี ทั้งนี้โรงเรียนสนามบินขอนแก่นก่อตั้งมาตั้งแต่ 9 สิงหาคม พ.ศ. 2463 การทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาครั้งนี้เพื่อปรับปรุงอาคาร 100 ปีในส่วนผุพังที่ต้องปรับปรุง เพื่อให้นักเรียนได้ใช้อย่างมีความสุขและปลอดภัย เพื่อจัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามหลักสูตร ด้านนายบุญเย็น บัวสงคราม รองผอ.สพป.ขอนแก่น เขต 1 กล่าวว่า โรงเรียนสนามบินแห่งนี้ ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดขอนแก่น ไม่ใช่เฉพาะสังกัดเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต 1 เท่านั้น ยังเป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาคู่กับโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาที่มีความสำคัญกับจังหวัดขอนแก่น คุณภาพการศึกษาจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อนักเรียนได้รับการพัฒนาในสภาพบริบทในสื่อการเรียนการสอนทุกอย่างที่จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับครูและนักเรียนได้ใช้ได้เรียนรู้ตรงนั้นถือว่าได้เกิดคุณภาพที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริง ทีมข่าว KKnews รายงาน
โอกาสที่โรงเรียนก่อตั้งมาครบ 105 ปี ตั้งแต่เราก่อตั้งโรงเรียนมาตั้งแต่วันที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2463 นะครับ วัตถุประสงค์ของการจัดงานเพื่อการ ทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับโรงเรียนให้กับคณะครู ลูกๆนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา และในโอกาสนี้โรงเรียนก็ถือโอกาสได้ทำบุญนะครับทำบุญร่วมกับคณะทุกคนโดยการทำผ้าป่าสามัคคีเพื่อหาระดมทรัพยากรในการหาทุนปรับปรุงโรงเรียนในส่วนที่ยังจะต้องปรับปรุงเพื่อให้ลูกๆนักเรียนนะได้ใช้อย่างมีความสุขตามนโยบาย ของรัฐบาลของเขตพื้นที่นะครับที่ให้จัดการศึกษาให้มีคุณภาพได้มาตรฐานตามหลักสูตรครับ
จริงๆเรื่องการพัฒนาคุณภาพการศึกษาจะเกิดขึ้นได้กับโรงเรียนสนามบินแห่งนี้ ซึ่งโรงเรียนสนามบิน เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดขอนแก่น ไม่ใช่เพียงเฉพาะอยู่ในสังกัดของเขตพื้นที่การศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง เราเป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษา ที่มีความสำคัญในระดับจังหวัดขอนแก่น เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นความเติบโตในเรื่องของพัฒนาการทางด้านคุณภาพการศึกษา คำว่าคุณภาพการศึกษาจริงๆจะเกิดขึ้น ก็ต่อเมื่อโรงเรียนได้รับการพัฒนา ในสภาพที่เป็นบริบท ในสภาพที่เป็นสื่อการเรียนการสอนทุกสิ่งอย่าง ที่จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับครู แล้วก็นักเรียนได้ใช้ได้เรียนรู้ ตรงนั้นถึงจะเกิดคุณภาพ ที่จะเกิดขึ้นอย่างแท้จริงกับลูกๆนักเรียน เพราะฉะนั้นในส่วนของเขตพื้นที่เอง ดีใจแล้วก็ภูมิใจกับการขับเคลื่อนการทำงาน การระดมทุนการศึกษาในครั้งนี้ เพื่อที่จะไปพัฒนาตามวัตถุประสงค์ ในส่วนที่โรงเรียนขาดแคลน เราจะเฝ้ามองการเติบโตคุณภาพของโรงเรียนสนามบิน ให้มีความก้าวหน้าที่จะส่งผลถึงคุณภาพของโรงเรียนนี้เอง แล้วก็คุณภาพที่เกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชนของพวกเราให้เป็นคนที่มีคุณภาพในสังคมต่อไป ขอบคุณมาก